สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาคนลาว
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ ข้าวเช้าของมื้อนี้นะครับ กินข้าวเว้ากัน เมนูของมินตรา
นึ่งไก่
หนึ่งไก่นะครับ
นึ่งนึ่งขา
หนึ่งหนึ่งขาหน่องขาขาโตมาเลยครับหนึ่งขาไก่สองโต
นึ่งขาไก่
โอ้สองขา แล้วก็ผัก ผักที่ซื้อมาจากตลาดมื้อวานแม่ยุพินผักกะหล่ำนะผักกะหล่ำใหญ่แล้วก็อันนี้ผักอ่า ดอกผักของเฮาแล้วก็มีผักอ่า
ดอกแค
ดอกแคดอกแคนะครับ ตัวนี้ แกงบะย่างที่เหลือตั้งแต่มื้อวานนี่ครับ
แม่น
ถ้าแก้วเบิ่งแก้วเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
แจ่วบักเล่น
แก้วมันเคยเล่นนะครับ มามาครับมา จวดนำกัน กินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆอ่ะขอลงข้างล่างเนาะเอาลงข้างล่างดีกว่า ปึ๊บ
มีหมดเนาะข้าวน่ะ เป็นตาซัง
จำแก้วเป๊ะๆมาครับพี่น้อง
ตาซังหมด
อ่า <laughs> ใส่ดอกแค่กันนะ อืมหวาน
ข้อยกินส่ำนี้ก็พอแล้ว
สดสด สดสดจาก ไร่ยังนะ ยังเรากันทุ่มซุ่มกระเจ้าโฆษณา อ่า ใหม่ๆจากรถสดๆจากสวนนี่วางเลยกันนะ
บ่รู้
อันนี้สดๆจากสวน นะครับ เบิ่งผักกาดเฮา ผักกาดดอก เงาข้าซอกนะครับ ไปคำเดียวเลย อืม
อืม ปลาแห้งแซ่บ
ถ้าผมไม่ต้องกินนะครับ ที่จริง อันผักเนาะ ผักผักหนึ่งแล้วผักลวกกับตำแก้วนี่ก็บ่แม่นของขี้ร้ายเด้ กินไก่ <coughs> ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำ
โดน
หัวละ สามสิบ
สองหัวห้าสิบ
แน่นดีครับขนาดเนาะแน่น เนื้อแน่น
แซ่บ โดนแล้วบ่ได้กินกะหล่ำ นึ่ง หวาน หวานดี
อืม ขั้นสมก็แซ่บเด้
คั้นหยัง
ผักผักกะหล่ำ
บ่
คั่นส้ม คั่นส้มผสมกับผักหอมบัว
อืม
เหลือหัวครึ่งมันบ่เอาจักหน่อยบ่ คั่นจะครึ่งหัวบ่ คั่นส้มผักกะหล่ำกะหล่ำใส่หอม
ผักบัว
บัว ลกหอมบัวมาคั่นส้ม เอากินแล้วเนี่ย อืม ห้ามผักห้ามเนี่ยพี่น้องค่าสอบที่ดีเลย <coughs> มื้อนี้ <coughs> เริ่มเริ่มเห็นเห็นแสงแดดครับ แล้วมื้อเมื่อคืนนี้ฝนตก
มื้อเช้าก็บด บดอยู่
อืม อืม
มัน มันบ่แม่นยามฝนแล้วนะ
อืมฝนตกค่ำดอกม่วง
กินเผ็ดแล้วร้อนท้องร้อนไส้
อืม อ่าลดลดความเผ็ดลง <coughs> ตั้งค่อยกินเผ็ดบ่ได้เลย
บ่
กินได้กินได้บ่แม่นว่ากินบ่ได้ ถ้ากินแล้วมันมีอาการ
ร้อนท้อง <laughs> บ่ มะเขือ มะเขือตำก็คือกัน
ออกฮ้อนบ่
ร้อนคือกัน
ตำมะเขือ
แม่น
บ่ค่อยได้กินตำมะเขือเดะ เพราะมะเขือเป็นผักกินกับ
ตำมะเขือยาว
มะเขือยาว
แม่น
มะเขือยาวก็ตำได้ติ
เอ้าก็ตำได้ตั่ว
บ่ตำสู่กินนี่เด้อเดี๋ยวบ่กี่มื้อมันก็สิหลาย มันกำลังเป็นดอกกำลัง เมื่อวานได้กินแล้วเนี่ยเอามาเก็บใส่แกงนี่ครับมีมะเขือยาวนำเด้นี่
เจ้าบ่เคยกินเหรอ
อืมบ่เคยตำมะเขือ
ตำแจ่วมะเขือ
เออตำแจ่ว คันเมี่ยนมะเขือป่นมะเขือซุปมะเขือนี่กิน แต่มาตำคือตำบักหุ่งนี่บ่บ่บ่ บ่ได้เอามาตั้งใจแต่ว่าตำมะเขือ
เจ้าคิดว่าตำมะเขือบ่
หือ
เจ้าคิดว่าข้อยว่าตำมะเขือบ่
เออคิดว่าตำมะเขือคือหยังตำบักหุ่งจั่งซี้นะ
โอ๊ย
<laughs> คือตำบักหุ่งเราเอาบักหุ่งมาตำ ตำ
บ่แล้วตำมะเขือแจ่ว
อืม ได้อยู่ มะเขือคืน มะเขือคืนนี่ตำใส่กล้วย
อืม
ตำกล้วยตำกล้วยกล้วยตานีใน ตำกล้วยใส่มะเฟืองใส่ มะเขือคืน แซ่บตั่วใส่มะขามเปียก
อืมเคยตำ
กินบ่ พาไปกินอยู่หนองประจักษ์มีอยู่เดะ แซ่บเดะเจ้านั่นเฮ็ด
ตำมะเขือคืน
ตำตำกล้วย
กล้วยดิบแม่นบ่
แม่น ตำกล้วย แต่ว่าส่วนองค์ประกอบมันก็คือมี มะเขือคืนเขาสิใส่มะเขือคืนใส่มะเฟือง ใส่มะขามเปียก
แพงบ่
แล้วว่ากินแล้วไอ ผู้ใดผู้ใดกินตำกล้วยบ่ไอเป็นปอบ เพราะว่าเป็นปอบ
เป็นหยังกินแล้วอาย
มันจะแหย่เข้าหูดังแหย่เข้าดังคือจั่งเราผัดอิหยังนั่น คือจั่งผัดอ่า พริกผัดไทยอ่าผัดพริกผัดไอ้กะเพราอิหยังจั่งซี้นะ กินเที่ยใดก็ไอเที่ยนั้นล่ะ
หมด
กินข้าวกับ อาหารบ้านๆนะครับมื้อนี้ ก็บ่บ้านๆแล้วคักเติบอยู่เดะเนาะ ต้มไก่โอ้นึ่งไก่เนาะครับ นึ่งขาไก่ เมนูที่บ่แล้ว
เมนูหยัง
เมนูที่เราบ่ให้มันผ่านไปเนาะเราต้องหามากินให้ได้คือเมนูปิ้งเป็ด <laughs> ถ้าชมเมนูปิ้งเป็ดนะครับผมบ่แล้วเด้
เอาไปหาอยู่ไสของกินหายากอยู่เมืองไทยน่ะ
ถ้าถ้าอืมถ้าว่าปิ้งเป็ดกาบตลาดเทศบาลนั่นล่ะไปเบิ่งยายนั่นไปจอบเบิ่งตัวละร้อยยี่สิบบาทแต่ว่ามื้อวานมันมันตัวใหญ่เกินนะครับพี่น้องเป็ดเทพใหญ่
เป็ดเทศ
สี่กิโล
ห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาทอันนี้จะซื้อมาจากสองตัวครับสองร้อย สองร้อยสี่สิบบาทหัวปิ้งนะครับเมนูปิ้งปิ้งแซ่บกว่าเป็ดเทพบ่
ส่วนหลายเขาขายเขาก็ปิ้งแต่เป็ดเป็ดกาบหั้นแหละ
เป็ดกาบเป็ดกาบเป็ดหน่อย
เป็ดเทศเขาปิ้งบ่ได้มันแพง
มันมันแพงเรื่องมันตัวใหญ่โพดบ่ได้กำไรเนาะ
เป็ดเทศมันแพงเลย
โอ้คักคักคัก ผมสั่นผักคุยกินผักกันวันเมนูป่านะครับพี่น้องเปลี่ยนจากเป็ดบ่ได้เปลี่ยนเมนูปั๊บเลย
ถ้าเราไปไปก่อนนั้นเราได้อยู่
แม่นไปช้านิดนึงถ้าบ่ช้านี่เราก็ไปสี่โมงก่อนละเมื่อวาน
เขา เพิ่นจะไปซื้อก่อนแล้วก่อนเราไป
ตลาดเพิ่นก็สิมาตั้งอยู่ประมาณ
สองโมง
อ่าสองโมงสองโมงเพิ่นก็จะมาขายแล้วโอ้ยผักกินผักก่อนพี่น้องผักกาดสดๆนี่นี่เป็นผักที่บ่ได้คิดเลยบ่ได้กระนึ่งเครื่องเคียงจังซี่เฮาซื้อมาก็ยังคิดแหน่อยู่เด้
อืม
อันนี้บ่ได้คิดเลยนี่คำใหญ่ๆครับต้นหนึ่งนี่คำตาสวดคือเก่าคำตาสวดเลย
แซ่บแล้วก็
หวานดีเนาะ
เอามาผัดมื้ออื่น อื่นผัดกะหล่ำเด้อ
มื้อผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะ
แม่น
หมูยังบ่
ยัง เราบ่ได้กินเทื่อ
อืม ซื้อหมูมาครึ่งโลนะครับหมูเนื้อแดงหมูสันเนื้อสัน
หมูเนื้อแดงก็แดงโพด
<laughs> โอ้ย
บ่มีน้ำมันจักหน่อย
โอ้ยเนื้อแดงเนาะถ้าเราอยากเฮ็ดแซ่บเราซื้อตัวช่วงส่วนส่วนขามันนี่แหมขาโตมันนี่เนาะคือจั่งซื้อลำไยอะเนาะเอามา
ซื้อหม้อง
เอามาปิ้งก็แซ่บมามาผัดมาหยังก็แซ่บคือมันสิติดมันนำ
หม้องแซ่บน่ะ หมอนทองมัน
บ่
ท้องมีนมมันน่ะ
บ่
เออ
พวงนมเอ่อ
ท้องมันใต้ท้องมัน
ในส่วนของเขาเอิ้นว่าในส่วนส่วนของเอ่อหนังหมูสามชั้นบ่เนาะสามชั้น
แม่น ท้องมันน่ะ แซ่บ
เดี๋ยวจั่งค่อยอยากกินนมอยู่เดะ
โอ๊ย เอามาย่าง
เออย่างพวงนมนำพี่น้องนะเดี๋ยวมินตามาย่างย่างถ่านย่างถ่านสู่กิน
มือมือน่ะจนบ่ท่าล้าง ดูด
<laughs>
ดูดจนเกลี้ยงตับเลย
เออเอาจั่งค่อยแต่งอยู่แต่งกินนะครับผมแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่คงจะบ่คือกันดอกนะครับซื้อมาแล้วต้องกินเราเราต้องเฮ็ดกินกินกินให้มันสมกับที่ว่าเราได้
เราอยาก
อ่าสมกับอยากสมกับที่เราไปซื้อมากินนะครับซื้อมาบ่แม่นซื้อถิ้มซื้อทุ่มกินให้เบิดนะครับกินบ่บ่ให้เหลือหั้นล่ะนะครับกินเฮ็ดตั้งแต่พอเรากินนี่ล่ะอันนี้ก็ได้กินเที่ยงนี้เนี่ย
กินบ่หมดซ้ำ
นะครับได้กินเที่ยงเอาสำหรับมื้อนี้เนาะอิ่มแล้วเด้บัดนี้กินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวคุยกันกินข้าวเว้ากันในเช้าของมื้อนี้เนาะอ่า
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วลงได้
อิ่มแล้วลงได้ว่าซั่นนะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าต่อไปเนาะครับว่าจะเป็นเมนูอิหยังต่อไปนั่นก็ค่อยติดตามชมขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามถ้ามีหลายๆคนหลายๆเจ้าที่เป็นทุกคนนั่นนะครับที่ติดตามเฮานะครับอ่าผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์แล้วก็พร้อมกับน้องมินตราสาวลาวนะครับในการใช้ชีวิตของอ่าชีวิตของสองคนผัวเมียของเฮานะครับผมในที่แห่งนี้อ่ะมื้ออื่นจะนำของแซ่บของนัวมาฝากตอนหรือว่าจะออกไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ก็จะพยายามถ่ายมาสู่เบิ่งเนาะครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนผมและน้องมินตราสาวลาวก็คงจะขอกล่าวคำว่า
<laughs> สบายดี
สวัสดีครับ